เฮ้อ ว่าเครียด มันต้องมีจักหม้องแหละที่เขาเห็นความสามารถของเราอีหลี
เออ กูก็ว่าจั่งซั้นล่ะเพื่อน
เอาสิ เดี๋ยวหาช่วย แป๊บเดียว เฮ้ย นี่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  เขาเปิดรับสมัคร
มันสิแม่นแนวเราบ่ล่ะ
เราว่าต้องเป็นวาสนาของเพื่อนคักคัก จัดไปเพื่อน ไป เราสิไปสมัครเบิ่ง
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วย
นี่ จะมาสมัครงานนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างเธอเนี่ยนะ คิดว่าจะทำงานนี้ได้
เชิญที่ห้องสัมภาษณ์
เป็นไงบ้างมาสัมภาษณ์งานค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ฉันกังวลนิดหน่อย เพราะวงการนี้ผู้ชายจะมีโอกาสค่อนข้างสูงมากกว่าผู้หญิง
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะ แต่ฉันก็เชื่อว่าเธอสามารถแสดงศักยภาพให้พวกเขาเห็นได้จริงๆ ฉันสมัครความเท่าเทียมในทุกด้านแล้ว และฉันก็เชื่อว่าบริษัทนี้ก็น่าจะมองที่ความสามารถมากกว่ามองแต่เพศ
ใช่ค่ะในช่วงนี้กับการเราเป็นอย่างไร ขอบคุณมากค่ะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ฉันจะไปห้องสัมภาษณ์ค่ะ สู้ๆนะขอบคุณค่ะ
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก
อืม ประวัติของคุณเพียวดูน่าสนใจดีนะคะ คุณคิดว่าทำไมคุณถึงเหมาะสมกับที่นี่คะ
ฉันมีความชอบและมีความสนใจในงานด้านนี้ค่ะ ฉันมีความสามารถมากพอที่จะทำงานร่วมกับบุคคลอื่นในบริษัทได้ ความหลากหลายทางเพศไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ฉันมั่นใจว่าฉันมีทักษะ ความสามารถ และมีคุณภาพมากพอเท่ากับผู้ชายค่ะ
ดิฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณนะคะ บริษัทของเรานะคะเปิดโอกาสให้ทุกเพศและให้ความเท่าเทียมกับทุกเพศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนแค่มีความสามารถและมีคุณภาพก็สามารถทำงานที่บริษัทเราได้แล้วค่ะ คุณดูมีความคิดเห็นที่น่าสนใจดีนะคะ
รอติดตามผลการสัมภาษณ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ ฉันได้งานแล้วจริงๆเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสฉัน
ห้ามแล้วฉันยินดีงานที่ได้อยู่ที่นี่
ขอบคุณเธอมากนะ ฉันรู้แล้วว่าเขามองฉันที่ความสามารถจริงๆ
เห็นไหมจะให้เธอมั่นใจในความสามารถของตัวเองและเป็นอย่างดีขึ้น
ขอบคุณเธอมากจริงๆนะ ฉันจะไม่เอาความกังวลมาเป็นอุปสรรคอีก งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
บทความนี้สื่อความสำคัญถึงสภาพแวดล้อมที่เท่าเทียมในการทำงาน ไม่ว่าผู้สมัครจะเป็นเพศใด ความสามารถความมุ่งมั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงาน